สรุปผลการปฏิบัติงานในรายของนางดวงมณีตาลศรี ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ดังนี้ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางดวงมณีตาลศรี เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุ ห้าสิบสาม ปี ที่อยู่ปัจจุบัน หนึ่งแปดหก หมู่ที่ ห้า ตำบลสำราญ อำเภอเมือง YASOTHON จังหวัด YASOTHON สามห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์
ผลสัมฤทธิ์ของงานตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศ นางดวงมณีตาลศรี รับผิดชอบตำบล ได้แก่ ตำบลทุ่งแต้ ตำบลทุ่งนางโอก ตำบลนาสมัย และตำบลน้ำคำใหญ่ จัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นประจำตำบล ปราชญ์ชาวบ้าน ข้อมูลภาคีเครือข่าย ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ ข้อมูลความต้องการเรียนรู้ของคนในชุมชน ข้อมูลของนักศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือผู้ลืมหนังสือ
ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมือง YASOTHON มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบทสภาพปัญหาและความจำเป็น เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงาน ความต้องการของชุมชน
ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนใน ดี เอ็ม ไอ เอส มีการจัดทำแผนการสอน มีบันทึกหลังสอน มีการจัดทำปฏิทินการจัดการเรียนการ มีบันทึกผลการติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีบัญชีลงเวลาผู้เรียน บัญชีลงเวลาครูผู้สอน
ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ กลุ่มเป้าหมายผู้ไม่รู้หนังสือจำนวน สอง คน ร้อยละ แปดสิบ ของผู้ไม่รู้หนังสือสามารถอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็น และนำเอาความรู้หรือสิ่งที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาจำนวน สาม คน เข้าสอบจำนวน สาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สาม คน เข้าสอบจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกหก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สอง คน เข้าสอบจำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สรุป ร้อยละผู้เข้าสอบทุกระดับ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด
ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ผลสอบปลายภาค ทับหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห
หกสิบแปด ระดับประถมศึกษา มีสิทธิสอบ สิบ คน เข้าสอบ ห้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ ระดับมต้น มีสิทธิสอบ สิบเจ็ด คน เข้าสอบ สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสามห้า ระดับมปลาย มีสิทธิสอบ สิบสาม คน เข้าสอบ สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย จำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคทั้งหมด สามสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสามหก
ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผล ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายตามคำสั่งคณะทำงานดำเนินการกิจกรรม โครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานต่างๆ เช่น ร่วมจัดโครงการอบรมความรู้เชิงปฏิบัติการอาสาสมัครขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร และป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน ณ กรมทหารราบที่ สิบหก ค่ายบดินทรเดชา ร่วมจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการเฝ้าระวัง เตือนภัย และส่งเสริมความปลอดภัยด้านสุขภาพกายใจ ให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองยโสธร ร่วมจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการค่ายวิชาการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมจัดโครงการเข้าวัดฟังธรรม น้อมนำจิตใจ ถวายเทียนวันเข้าพรรษา ณ วัดป่าหนองบก ร่วมจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการค่ายวิชาการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา สกรระดับอำเภอเมืองยโสธร
ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายตามคำสั่งคณะทำงาน ดำเนินการนิเทศ ติดตามการจัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วน เช่น ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คุณภาพ ตามโครงการค่ายวิชาการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ก่อนสอบปลายภาค ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด
ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ภารกิจงานที่ได้รับมอบหมาย เจ้าหน้าที่งานการเงินและบัญชี ตลอดปีงบประมาณ ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ทุกวันจันทร์ ร่วมประชุมและวางแผนติดตามการดำเนินงานประจำสัปดาห์ของสกรระดับอำเภอเมืองยโสธร ทุกวันจันทร์ ร่วมงานวันสำคัญตลอดปีงบประมาณ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ